สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกมวยดีวิถีไทยครับวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง 8 ครับหมายเลข 27 เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับณเวทีมวยอตก 3 จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ย้ายกลับมาจัดที่เวทีเก่าบ้านเดิมแล้วนะครับกลับมาอยู่ที่อตก 3 เช่นเดิมนะครับก็ศึกจิตเมืองนนท์ศึกมวยในวิถีไทยช่วงนี้ก็กลับมาจัดอยู่ที่เวทีมวยอตก 3 เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มีมวย 3 รอบ 3 ช่องนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ละกันก็ เที่ยง 15 เที่ยงครึ่งก็เป็นช่อง 8 มวยในวิถีไทยครับแล้วก็ต่อกันที่ช่อง 7 สีศึกมวยไทย 7 สีนะครับก็เที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็ปิดท้ายรายการก็เป็นช่อง 5 ศึกท่อน้ำไทยเวลา 18 นาฬิกาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้ก็ 3 รอบ 3 ช่องครับศึกมวยในวิถีไทยวันนี้ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์แค่ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับก็เริ่มเปิดหัวอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับเหนือพยัคฆ์ สิทธิ์ปัญญาครับพบกับเจ้าลูกเขียดเพชรปตอครับคู่นี้ชกทางช่อง 8 ทางทีวีเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับเวทพิกัด 120 ปอนด์ คู่ 2 เป็นเจ้าเพชรธีระอวุฒิพงศ์หรือว่านพเก้าบ้านตากเรดิโอเดิมนั่นนะครับพบกับเจ้าสารคามซุปเปอร์โปสมุยครับเวทพิกัด 135 คู่รองคู่เอกครับเจ้าจอมเดชไซรับยิมครับพบกับฉายตะวันบุรณามวยไทยครับส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับเป็นเจ้าบิลาดินสอพูลสวัสดิ์พบกับอัญชันเจพวรุภูเก็ตเวทพิกัด 122 ปอนด์ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดนะครับวันนี้ก็เอาทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยน้ำหนักสอบน่าจะชั่งนะครับชั่งน้ำหนักเมื่อวานเย็นวันเสาร์นะครับชกเช้าวันอาทิตย์นะครับ4คู่ในรายการวันอาทิตย์นี้ครับคู่มวยถือว่าน่าดูมากๆครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ คู่แรกประจำรายการศึกมวยดีวิถีไทยครับเหนือพยัคฆ์สิทธิ์ปัญญาพบกับลูกเขียดเพชรปตอครับคู่นี้เวทพิกัด120 ปอนด์ฝ่ายแดงเนี่ยเจ้าเหนือพยัคฆ์สิทธิ์ปัญญาเหนือพยัคฆ์จ่าเพชรพยัคฆ์จ่าติ๊กอุบล หรือว่าวีรพลสิทธิ์ปัญญาเหนือเพชรเกียรติภัทรพันธ์ตัวเดียวกันครับมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีครับอายุ 15 ปีนะครับส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยประมาณ 55-56 กิโลนะครับพื้นเพเป็นมวยเข่านะเป็นมวยขวาประเภทเข่าครบเครื่องครับสาดแข้งเตะต่อยบูดุดันครับ3ไฟหลังสุดก็มี ชนะคะแนนเจ้าเพชรทองเก้าพัชรยิมที่รังสิตแพ้บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครที่ราชดำเนินล่าสุดชนะนำโชคบูรณามวยไทยที่อ้อมน้อย 13 กันยายนที่ผ่านมาต่อยกับนำโชคไฟล่าสุดอย่างกับพ่อกับลูกเลยใหญ่กว่านำโชคบานเลย คู่ชกครับลูกเขียดเพชรปตอครับหรือว่าเจ้ายอดขุนพลเกียรติก้องไกลประกายแก้วกอก้องเกียรติไกลครับตัวเดียวเดียวกันจากจังหวัดอุดรครับ ซ้อมอยู่ที่ เพชรปตอนะครับ25 ปีนะครับ167เซนติเมตรตัวนี้เก๋าเลยประเภทซ้ายจัดจ้านเชิงชกความเป็นมวยดี ฉลาดเก๋าเกมครับกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยดีกว่าค่อนข้างเห็นนะแต่ก็หายไปนานครับกลับมาภาคนี้ 4-5 ไฟต์ในชนะรวดเลยครับ ชนะคะแนนเจ้าเทพนครเหรียญทองยิมที่กองทัพอากาศชนะก้าประเดช NF ลูกสวนที่วันลุมพินีครับล่าสุดชนะใจเพชรพัชรยิมที่อ้อมน้อย 4 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ไปดูน้ำหนักสอบ น้ำหนักชั่งเมื่อวานนะครับ ชั่งเมื่อวานตอนเย็นวันเสาร์นะครับ ฝ่ายแดงเนี่ย 119.9 ฝ่ายน้ำเงินมา 119.5 น้ำหนักขาดทั้งคู่ครับขาดคนละนิดคนละหน่อยถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ฝ่ายแดงครับ เป็นมวยประเภทมวยเข่ารุ่นน้องครับเป็นมวยขวาประเภทเชิงชกความเป็นมวยก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเจ้าลูกเขียดตัวนี้ก็เก๋าเกมนะครับความเป็นมวยดีกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยดูได้เปรียบ คู่นี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ เจ้าลูกเขียดนะครับลูกเขียดเพชรปตอชอบความเก๋าชอบกระดูกการผ่านมวยกลับมาภาคนี้ 4-5 ไฟเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับชนะรวดเลยซ้ายฝีมือจัดจ้านครับส่วนเจ้าเหนือพยัคฆ์จะว่าได้สดก็ไม่เชิงครับรุ่นน้องครับอายุต่างกัน10 ปีอ่ะเจ้าเหนือพยัคฆ์ตัวนี้น่าจะชุดเดียวกับพวก Facebook นวพลควายงามอ่ะ Facebook ที่ไปต่อยช่องเจ็ดสีมวยกระแสโลกโซเชียลอ่ะเคยแพ้ Facebook มานะตัวเนี้ยก็ผมมองว่าลูกเขียดเก๋ากว่านะครับวันนี้จะชนะเจ้าเหนือพยัคฆ์สิทธิ์ปัญญานะครับ ส่วนคู่ที่2ครับเพชรธีระอวุฒิพงศ์ครับพบกับเจ้าสารคามซูเปอร์โปรสมุยครับคู่นี้เวทพิกัด135 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้า นพเก้าเพชรยินดีคาเดมี่นพเก้าบ้านตากเรดิโอเดิมนั่นแหละครับ เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าเพชรธีระอวุฒิพงศ์นะครับมวยจากจังหวัดตากซ้อมกองทัพภาคที่3ที่เพชรบูรณ์ครับวัย 22 ปี 177 เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยซ้ายประเภทมวยเข่าเปิดเกมคว้าคอล็อกลัดมัดตีปั้มตีประเภทเดินบู๊เดินชนอย่างเดียวเชิงไม่สนชนลูกเดียวความเป็นมวยนี่น้อยไปหน่อยครับแต่ว่าลูกบู๊ลูกสู้ดีนะครับ3ไฟหลังสุดมีชนะยกที่2เจ้าเพชรธนวัฒน์หนุ่มทรเทพที่กองทัพอากาศดอนเมือง แพ้ฟาวยก3เจ้า พรชัยน้อยทีเด็ด99ที่อ้อมน้อย ล่าสุดครับแพ้คะแนนวันประเด็บ AF ลูกสวนที่วันลุมพินีครับเมื่อวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับสารคามซุปเปอร์โปรสมุยครับตัวนี้ก็ อายุ 24 ปี ส่วนสูง 181 เซนติเมตรครับ มวยจากมหาสารคามนะครับ เป็นมวยซ้าย เห็นว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าได้เปรียบเรื่องบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมนะครับ ก็กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยต่อยมาประมาณสัก 20 กว่าไฟท์ครับ ก็ถือว่าอาจจะต่อยมวยมาน้อยกว่านะ แต่ว่าเห็นว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มสดครับ ต่อยอยู่ที่ใต้แถวเกาะสมุยที่สุราษฎร์ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ ชนะมาตลอด เจ้าตัวบอกว่าชนะมาประมาณสัก 6-7 ไฟต์นะ ยังไม่แพ้ใครอ่ะ สดจากไร่เลย ก็ 3 ไฟต์หลังสุดมีชนะพรพยัคฆ์ส.ภูมิพัฒน์ที่สุราษฎร์ชนะยก 3 เจ้าอาซีวรชาที่สุราษฎร์ชนะพยัคฆ์หนุ่ม ดาวเด่นมวยไทยที่สุราษฎร์ครับ 24 กันยายนที่ผ่านมา ก็เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้ สารคามเนี่ยช่วงนี้ฟอร์มสดมากนะครับ เป็นมวยขวาเตะตั้งเชิงชกความเป็นมวยจุกจิกชกยาก ก่อนหน้านี้น่าจะซ้อมอยู่ที่สุราษฎร์นะครับ อยู่ที่ซูเปอร์โปรสมุยนะครับ แต่ว่าไฟต์นี้ตามข้อมูลเห็นว่าน้องเขามาอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะ แล้วก็มากับไอเนี่ยอยู่ที่ศึกจิตเมืองนนท์อ่ะอยู่กับจะว่าเป็นทีมงานคนจัดก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่ามวยดีวิถีไทย เขาเรียกว่าไฟต์นี้เนี่ยเป็นไฟต์ศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับ คู่นี้บรรยากาศหน้าเสือเจ้าบ้านอยู่ที่ทางด้านเจ้าสารคามแน่นอน ความเป็นมวยฝีมือเชิงชกสารคามเนี่ยดีกว่า จุกจิกชกยากมาก แต่ก็ต้องดูว่าวันนี้จะต้านเจ้าเพชรธีระอยู่หรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ต่อยกลางวันนาน ส่วนเจ้าเพชรธีระจะคุ้นชินบรรยากาศต่อยกลางวันสม่ำเสมอกว่า ลูกบูลูกสู้ดีกว่า เขาในนี่เหนียว แต่ว่าความเป็นมวยน้อย คู่นี้ต้นๆสารคามน่าจะไปก่อนครับ น้ำหนักสอบเมื่อเช้าในเพชรธีระมา 134.5 ขาด 0.5 สารคาม 134.9 ขาด 0.1 คู่นี้ก็ต้นๆน่าเข้าไปที่สารคามก่อน ผมมองว่าน่าจะเห็นตัวก่อน เพราะว่าเจ้าเพชรธีระตัวนี้เป็นมวยที่ความเป็นมวยน้อยครับ ความเป็นมวยน้อย จังหวะเดินเข้ามา จังหวะง้างจะต่อยง้างจะเตะเนี่ยผมมองว่าวันนี้โอ้โหสารคามเนี่ยน่าจะเห็นตัวก่อน แต่ก็ยังว่าครับสารคามประเภทเตะตั้งขวางคาจุกจิกตีนนอกดี แต่ว่าวันนี้ต้องต้านเข่าให้อยู่นะ เพชรธีระตัวนี้ประเภทถึงตัวเนี่ยเดินอัดเดินบดเดินบี้เข้าไปเนี่ยวงในนี่ใช้ได้ครับแล้วก็ได้เปรียบลูกบูลูกสู้ อยู่ที่ว่าวันนี้จะบังแข้งอยู่หรือเปล่า ถ้าบังอยู่ก็มีโอกาสพลิกได้ท้ายนะครับ ผมมองว่าทางมวยทรงมวยเข้าสารคามไปก่อนเห็นตัวก่อนครับมีราคาขยับขยายได้แน่นอน คู่รองคู่เอกครับจอมเดชไซรับยิมครับพบกับเจ้าฉายตะวันบุรณามวยไทยครับคู่นี้เวทพิกัด 132 ปอนด์จอมเดชไซรับยิมครับจอมเดชจิตเมืองนนท์เดิมนั่นแหละครับจากสุราษฎร์ซ้อมอยู่ที่ไซรับยิมครับแถวเขตทุ่งคุกรุงเทพมหานครนี่นะครับ28 ปี 168 เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยขวาประเภทมวยอาวุธคมครับอาวุธหนักแรงต้นๆก็มีลูกเตะขาลูกต่อยหมัดมีศอกอันตราย ช่วงหลังในฟอร์มสดครับ6ไฟต์แพ้แค่ไฟต์เดียวนะครับ 3 ไฟต์หลังสุดมีชนะเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตที่กองทัพอากาศแพ้พรพิทักษ์สจวิชิต8ริ้วที่อ้อมน้อย ล่าสุดชนะเพชรเมืองโอ่งพัชระยิมที่อ้อมน้อยครับ 20 กันยายนที่ผ่านมาต่อน้ำหนัก 2 ปอนด์ไม่มีผลเลยวันนั้นเพชรเมืองโอ่งมาแบบ มามั่วมากเลย คู่ชกฉายตะวันบูรณามวยไทย ช้างศึกบูรณามวยไทย ช้างเผือกบูรณามวยไทยตัวเดียวกันครับ จากจังหวัดตากซ้อมอยู่ที่บูรณามวยไทยที่เชียงใหม่ 20 ปีครับ 171 เซนติเมตรครับ ประเภทบู๊ความเป็นมวยน้อย ไม่ต้องพวมวยไม่ต้องพูดถึงอะชุดเนี้ย ประเภทเดินอัดเดินบทเดินบี้อย่างเดียวประเภทเดินตำอะเอาร่างกายเอาลูกแข็งแรงเข้าปะทะครับ ชนะกฤษดา ศูนย์กีฬาขุดฉิมที่รังสิตแพ้เพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ รังสิตครับ ล่าสุดชนะยกที่ 4 ศิลปไทยสาสกุลรัตนะที่กองทัพอากาศดอนเมือง 22 มิถุนายนที่ผ่านมา ไฟล่าสุดน่าจะพลิกประมาณสัก 20 31 อ่ะ มวยวันนั้นเนี่ยศิลปะไทยเนี่ยล่อจนจะนอนอยู่แล้ว คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดง 131.5 ขาด 0.5 ฝ่ายน้ำเงิน 132.6 ลด 0.6 คู่นี้ความเป็นมวยฝีมือเชิงชกอยู่ที่เจ้าจอมเดชส่วนประเภทบูดุดัน ประเภทกล้าบวกกล้าแลกกล้าชน อยู่ที่ทางด้านเจ้า ฉายตะวันบูรณามวยไทย แต่ว่าความเป็นมวยนี่น้อยไปหน่อยอ่ะ ล่าสุดถามว่าต่อยดีไหมก็ต่อยดีแหละ แต่ว่า โดนขาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ จอมเดชตัวนี้ก็เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงนะครับเตะขาดี แล้วก็ความเป็นมวยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยถ้าดูกันลึกๆเนี่ยจอมเดชตัวนี้น่าจะต่อยมาน่าจะมี100 กว่า ส่วนเจ้าฉายตะวันเนี่ยไม่น่าจะถึง100อ่ะ50-60 ไฟนะครับ น้ำหนักปล่อยๆคู่นี้ก็ 63 64 พอๆกันนะครับ ถือว่าไม่ต่างอะไรกันมาก คู่นี้เนี่ยผมชอบไปที่เจ้า ตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดนะครับ คู่นี้ผมชอบที่จอมเดชไซรับยิมนะครับ ก็ถ้าพูดถึงเจ้าจอมเดชจะว่าอยู่ในเครืออยู่ในชุดของทีมงานของคนจัดศึกจิตเมืองนนท์ก็ถือว่าไม่เชิงนะ เพราะว่าน่าจะเป็น ข้อค่ายสมัยก่อนก็อยู่ศึกจิตเมืองนนท์นะก็อยู่จิตเมืองนนท์นะเจ้าจอมเดชตัวเนี้ยเก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยนี่ดูดีกว่า ลูกบูลูกสู้ถามว่าเป็นรองไหมก็อาจจะเป็นรองหน่อยแต่ว่าลูกหนักลูกแรงไม่เป็นรองแน่นอน ต้นๆก็มีลูกเตะขาลูกต่อยหมัดลุ้นได้ ล่าสุดฉายตะวันตัวนี้ต่อยกับเจ้าศิลปะไทยเนี่ยวันนั้นเนี่ยโดนขาไม่ดีนะ วันนี้ถ้าจอมเดชเนี่ยจี้แผลเก่าเนี่ยจี้จุดเก่าเนี่ยเตะขาเยอะๆเนี่ยมีโอกาสชนะได้นะ มีโอกาสหยิบสดกินเต็มได้เลยต้นๆฉายตะวัน พลิกชนะศิลปะไทยล่าสุดในเดือนมิถุนายนวันนั้นก็ถือว่าชนะแบบตัวเองก็เจ็บเหมือนกันอ่ะก็เลยต้องหายไปนานครับพักร่างกาย ผมมองว่าจอมเดชครับวันนี้เก๋าเอาอยู่ครับจะชนะฉายตะวันบูรณามวยไทย คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้ไฮไลท์เลย ถือว่าจัดมาให้คิดเลยคู่นี้คิดมากเลยแหละ บิลดินบูรณาบิลดินสอพุลสวัสดิ์พบกับอัญชันเจพระรุภูเก็ตครับคู่นี้เวทพิกัด 122 ปอนด์ บิลดินสอพูลสวัสดิ์ครับบิลดินตัวนี้ก็มวยจากบุรีรัมย์ซ้อมแสงมรกต25 ปี 165 เซนติเมตรครับเจ้าบ้านครับกลับมาต่อยที่เวทีเก่าเวทีเก่งอีกครั้งครับก็เป็นมวยประเภทมวยขวาเตี้ยสั้นหนาตันเตะขาต่อยหมัดวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีลูกทีเด็ดก็คือศอกอันตรายมากๆต่อยที่นี่เนี่ยแตกบ่อยมากๆนะที่อตก3เนี่ยตั้งแต่ดูบิลดินมาเนี่ยแตกแทบจะทุกไฟเลยต่อยที่อตก แพ้เจริญยศบุรณามวยไทยที่กองทัพอากาศชนะเจริญยศบุรณามวยไทยที่กองทัพอากาศล่าสุดชนะยางดำ จิตเมืองนนท์ที่ จังหวัดลพบุรีนะครับศึกสัญจรนะครับวันนั้น11 ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดต่อย124 ปอนด์นะครับคู่ชกครับเจ้าอัญชันเจพระวุฒิภูเก็ตหรือเดิมๆก็คือเจ้านำขบวนเอกโปรทีมแอนด์เซล มวยจากกระบี่ซ้อมอยู่ที่น่าจะกองทัพเรือที่จังหวัดสงขลานะครับ21 ปี180 สูงยาวใหญ่มากๆต่างกัน15 เซนติเมตรอ่ะ เป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือเข่าครับวงในนี่มีลูกขวางต้นๆนี่ก็มีลูกจังหวะดักเสียบดักเตะซ้ายโอ้อาวุธรูปร่างช่วงชกดีมากยังกนาบิวแต่ว่าจะออนแอนนิดนึงครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นมวยที่บางครั้งบางทีโดนขาไม่ได้นะโดนก็ไม่ได้แต่ช่วงหลังก็ตามอายุอ่ะน้องเขาอายุโตขึ้นหัวจิตหัวใจก็ดีขึ้นตามลำดับช่วงหลังก็ฟอร์มสดครับ แพ้เพชรสุพรรณปประจันศรีขอไปครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็มาชนะเหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่กองทัพอากาศชนะศิลปะไทยสาสกุลรัตนะที่กองทัพอากาศ28 กันยายนที่ผ่านมา ฝ่ายแดงมา 122.5 ฝ่ายน้ำเงินมา 124 ลดไป 2 ปอนด์คู่นี้ถ้าพูดถึงน้ำหนักเวทปล่อยๆดูกันลึกๆจริงๆเนี่ยโอบิลดินถือว่าได้เปรียบเวทน้ำหนักนะวันนี้ ชกเวทใหญ่กว่าครับ122ถึง124เวทใหญ่กว่าอัญชันเนี่ย118น่าจะต่อยได้นะ118 119 120ต่อยกับเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นเนี่ยแค่117ก่อนหน้าเนี่ยก็ต่อย115ช่วงประมาณเดือนมิถุนาสิงหาเนี่ย ส่วนล่าสุดต่อยกับศิลปะไทยสาสกุลรัตนะปล่อยมาต่อย122 ปอนด์122 ปอนด์วันนั้นเนี่ยมาน้ำหนักขาดประมาณสักปอนด์เกือบ2 ปอนด์อ่ะคือขนาดต่อย122มายังมาน้ำหนักขาดไฟนี้น่าจะกินมาแหละน้องเขาน่าจะกินมาแล้วก็พอกินมาก็มาเกินเยอะแต่ก็ลดได้ไม่มีปัญหาครับ เวทน้ำหนักอาจจะเป็นรองแต่ว่าดูรูปร่างช่วงชกสิครับโอ้โหแต่ว่าใหญ่มากครับวันนี้ผมกลัวจะเป็นเหมือนเจ้า อะไรอะศิลปะไทยสาสกุลรัตนะเพราะว่ารอบที่แล้วต่อยกับเจ้าศิลปะไทยเนี่ยผมอยู่ศิลปะไทยนะผมอ่านว่าศิลปะไทยจะกดลงแต่ที่ไหนได้โอ้โหอัญชันเนี่ยเดินถึงตัวตลอดอะเดินเสียบเดินค้ำเดินแทงหายใจไม่ทันครับศิลปะไทย คู่นี้ผม เวทน้ำหนักอาจจะเป็นรองจริงอะเก๋ากระดูกการผ่านมวยอาจจะเป็นรองจริงแต่ว่ามันใหญ่อะอัญชันนะผมมองว่าวันนี้ถ้าต่อยถูกทรงถ้าชิงเดินวันนี้ผมมองว่าบิลดินก็ลำบากไม่น่าจะหายใจทันอะจังหวะต้นๆเนี่ยถ้าเดินถึงตัวปิดเกมลูกเตะขาต่อยหมัดได้วงในก็อาศัยความใหญ่ขวางค้ำเดินเสียบเดินแทงเข้าไปประเภทขวางแทงหน้าเลยนะตัวเนี้ยผมมองว่าใหญ่กว่าครับวันนี้มันใหญ่อะมันต่อยยากอะบิลดินวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต่อยหน้าต่อย โดนหรือเปล่าต้องเน้นท้องเน้นขาอย่างเดียวบิลลาดินวันนี้ถ้าจะมาแลกเข่าจะมาฟันศอกวันนี้ไม่น่าจะถึงอ่ะวันนี้ผมชอบที่ความใหญ่ครับอัญชันเจพระวรุภูเก็ตครับจะชนะบิลลาดินซอปูนสวัสดิ์ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่ารักมวยชอบที่เด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน ก็ดูเล่นดูประกอบนะครับศึกมวยดีวิถีไทยก็ย้ายไปจัดอยู่ที่อตก3เช่นเดิมแล้ววันนี้ก็ศึกมวยไทย7สีก็ ให้เข้าชมแค่500ท่านเองนะครับก็การแต่งตัว ด้วยความสุภาพในโทนขาวดำช่วงนี้ก็ช่อง7สีเนี่ยถ้าเต็มแล้วเต็มเลยไม่มีเปิดให้คนเข้าแล้วนะส่วนมากเซียนมวยเขาก็จะไปเน้นที่ช่อง7กันซะเป็นส่วนใหญ่บรรยากาศกองเชียร์ตัวเงินอาจจะน้อยนิดนึงนะครับรายการนี้ก็ ดูเล่นดูประกอบแต่ว่าผมก็ยังชอบเหมือนเดิมแหละ2ตัววันนี้ครับติดดาว3ดาวแล้วก็5ดาวครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่คู่แรกประจำรายการครับชอบที่ลูกเขียดเพชรปตอเก๋ากว่าครับตัวนี้ก็ประเภทเตะหนักต่อยแรงและฟอร์มสดซ้ายจัดจ้านความเป็นมวยเชิงชกดี เหนือพยัคฆ์ตัวนี้เป็นมวยเข่าครับล็อกลัดมาตีปั้มตีต้องลุ้นท้ายๆเลยวันนี้ผมมองว่าเหนื่อยครับจะชนะทางด้านเจ้าเหนือพยัคฆ์สิทธิ์ปัญญาครับส่วน5ดาวประจำรายการครับวันนี้ผมชอบไปที่ คู่เอกประจำรายการเลยขอให้เรทราคาเป็นรองแล้วกันผมมองว่ามันใหญ่มากอ่ะ คือถ้าผมเป็นเจ้า บิลลาดินเนี่ยผมก็ยังโอ้โหคือเขาเป็นนักมวยนะอาจจะวางแผนมาอาจจะแบบ คือไม่รู้ว่าจะต่อยทรงไหนอ่ะ คือต้องเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเท่านั้นอ่ะวันนี้ผมมองว่าถึงจะพลิกได้อ่ะแต่ถ้าอัญชันเนี่ยเขาต่อยถูกทรงเขารู้ว่าจะโดนขาตีนนอกเนี่ยพอเดินถึงตัวเนี่ยผมมองว่าบิลลาดินวันนี้ก็เหนื่อย ต่อยกับศิลปะไทยไฟล่าสุดไปย้อนดูได้เลย ศิลปะไทยเนี่ยก็เตะขาแรงเหมือนกันนะพอเจ้าศิลปะไทยนี่เตะขาแรงๆเนี่ยอัญชันเขารู้ว่าจะโดนขาไม่ดีเนี่ยเขาเดินถึงตัวเนี่ยเดินขวางเดินเสียบเอาความใหญ่เข้าปะทะเนี่ยโอ้โหวันนั้นศิลปะไทยเนี่ยตั้งรับแทบไม่ทันเลยวันนี้ผมก็มองว่าศิลปะไทยกับบิลลาดินเนี่ยบิลลาดินเนี่ยเตี้ยกว่าศิลปะไทยนะวันนี้ผมชอบไปที่เจ้า อัญชันเจพาวรูภูเก็ตครับเป็นมวยชอบ5ดาวขอให้เป็นรองครับวันนี้ผมมองว่าน่ารองมากๆครับจะชนะบิลลาดินสอพูลสวัสดิ์ครับ4คู่ในรายการครับคู่แรกชอบไปที่เจ้าลูกเขียดเป็นปตอคู่ที่2ชอบไปที่เจ้าสารคามซูเปอร์โปสมุยครับคู่รองชอบไปที่จอมเดชไซรับยิมครับคู่เอกประจำรายการชอบอัญชันเจพาวรูภูเก็ตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ